เสียงกระซิบจากต้นหลิว ในบ้านหลังเล็กๆ อันเงียบสงบ ที่มีสวนเต็มไปด้วยความทรงจำ มีชายใจดีคนหนึ่งชื่อคุณอาเธอร์ ทุกเย็นเมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า คุณอาเธอร์จะนั่งบนเก้าอี้ชิงช้าหน้าบ้าน มองดูต้นหลิวเก่าแก่ที่ยืนต้นสูงตระหง่านและสง่างามอยู่ในสวนของเขา ต้นไม้ต้นนี้ไม่ใช่แค่ต้นไม้ธรรมดา มันเป็นต้นไม้ของเขา และคุณพ่อของเขาเป็นคนปลูกมันเมื่อคุณอาเธอร์ยังเป็นเด็กน้อย คืนหนึ่ง เมื่อดวงดาวเริ่มส่องประกาย คุณอาเธอร์หลับตาลงและระลึกถึงคุณพ่อของเขา เขานึกถึงมือที่แข็งแรงแต่อ่อนโยนของคุณพ่อที่ช่วยเขาปีนต้นหลิว ชี้ให้ดูรังนก เขานึกถึงเสียงหัวเราะของคุณพ่อที่ก้องกังวานไปทั่วกิ่งก้าน ขณะที่พวกเขาเล่นซ่อนหา ลูกชายที่รักของพ่อ คุณพ่อของเขามักจะพูดเสมอว่า ต้นไม้นี้จะเติบโตไปพร้อมกับลูก แข็งแรงและเต็มไปด้วยชีวิตชีวา เช่นเดียวกับความทรงจำของเรา คุณอาเธอร์คิดถึงคุณพ่อมาก แต่เมื่อใดก็ตามที่เขามองดูต้นหลิว เขาก็รู้สึกอบอุ่นสบายใจในหัวใจ ใบไม้ที่พลิ้วไหว ดูเหมือนจะกระซิบเรื่องราวโปรดของคุณพ่อ และลำต้นที่แข็งแรงก็ทำให้เขานึกถึงความแข็งแกร่งที่ไม่เคยสั่นคลานของคุณพ่อ เขานึกถึงว่าคุณพ่อสอนเขาให้เป็นคนใจดี ให้กล้าหาญ และให้มองหาสิ่งดีๆ ในโลกเสมอ แม้ว่าคุณพ่อของเขาจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว แต่คุณอาเธอร์ก็รู้ว่า ส่วนหนึ่งของท่านยังคงมีชีวิตอยู่ในต้นหลิวที่สวยงาม ในสวน และที่สำคัญที่สุดก็คือในหัวใจของเขาเอง เขายิ้ม ยิ้มอย่างสงบสุขที่ส่งไปถึงดวงตา เขารู้ว่าคุณพ่อจะต้องภูมิใจ เมื่อดวงจันทร์ขึ้นสูง คุณอาเธอร์เอนตัวพิง รู้สึกขอบคุณสำหรับความทรงจำอันล้ำค่า และความรักที่ไม่เคยจางหายไป เขารู้ว่า ความรักก็เหมือนกับต้นไม้ สามารถยืนต้นสูงและแข็งแรง มอบความสบายและความงามตลอดฤดูกาลของชีวิต ราตรีสวัสดิ์นะเจ้าตัวน้อย จำไว้ว่า ความรักยังคงอยู่ตลอดไป
The Whispers of the Willow Tree. In a quiet little house with a garden full of memories lived a kind man named Mr. Arthur. Every evening, as the sun dipped below the hills, Mr. Arthur would sit on his porch swing, looking at the old willow tree that stood tall and graceful in his yard. This tree wasn't just any tree, it was his tree, and his father had planted it when Mr. Arthur was just a little boy.
One night, as the stars began to twinkle, Mr. Arthur closed his eyes and remembered his father. He remembered his father's strong, gentle hands helping him climb the willow tree, pointing out the birds' nests. He remembered the sound of his father's laughter echoing through the branches as they played hide and seek. "My dear boy," his father would often say, "this tree will grow with you, strong and full of life, just like our memories." Mr. Arthur missed his father very much, but whenever he looked at the willow tree, he felt a warm, comforting feeling in his heart. The rustling leaves seemed to whisper his father's favorite stories, and the sturdy trunk reminded him of his father's unwavering strength. He remembered how his father taught him to be kind, to be brave, and to always look for the good in the world. Even though his father was no longer physically there, Mr. Arthur knew a part of him lived on in the beautiful willow tree, in the garden, and most importantly, in his own heart. He smiled, a smile that reached his eyes. He knew his father would be proud. As the moon climbed high, Mr. Arthur leaned back, feeling grateful for the precious memories and the love that never faded. He knew that love, like the willow tree, could stand tall and strong, offering comfort and beauty through all the seasons of life. Good night, little one. Remember that love lives on always.